วันนี้ครับฝนตก วัวก็ไม่ได้ปล่อยเพราะฝนมันตกหนักนะครับ นี่วัวเรานะครับ บ่มีบ่มีไฟโทรมา ยังไงฝนก็ตกหนักวัวก็ไม่ได้ปล่อย ฝนก็ตกหนัก จะปล่อยวัวยังไง นี่ครับนี่วัวก็ย่อยนะครับฝนก็ไม่ได้ วัวก็ไม่ได้ปล่อยเพราะฝนมันตกหนัก นี่น้ำก็จืด ทางก็แฉะ น้ำก็ ดูน้ำก็ขังอีก วัวจะปล่อยยังไงวะ ไม่รู้ว่าวัวจะปล่อยยังไง ฝนก็ตกหนัก นี่ไงครับ ฝนก็ตกหนักทำยังไงวะนี่นะครับอันนี้ในห้องครัว ฝนตกหนัก วัวก็ไม่ได้ปล่อย วัวไม่วัวไม่ได้ปล่อยเพราะฝนมันตกหนัก ยังไงฝนก็ตกหนัก อยู่อย่างนี้น้ำก็เยอะ อืม นี่ดู โอ้ไรก็อยู่นี่ก็อยู่ น้ำก็ซึมอีก ฝนก็ตกหนักอยู่ วัวไม่ได้ปล่อยเพราะฝนตกหนัก ฝนตกหนักวัวก็ไม่ได้ปล่อยเลยดูนี่ วัวปล่อยยังไง จะไม่รู้ว่า เราจะปล่อยวัวยังไงครับ ไม่รู้นะครับว่าวัวจะปล่อยยังไงฝนก็ตกหนัก วัวก็ไม่ได้ปล่อย แค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe นะครับ แค่นี้นะครับ